เวลาทำนานปกติ
มันสดใสสุดๆ
ชินละชินละ
เหม่อเหม่อ
เออ ชินละ
ชินละชินละ
สายตาสดชื่นมากเลยนะคะ
เหม่อครับเหม่อ
มากครับ
โอ้ยตายละ พร้อมแล้วบอกนะคะ
เป็นไลฟ์ใช่ไหม
ใช่สิจ๊ะ
มีไลฟ์ด้วยนะคะ
อ่า
มีไลฟ์ไหม
โอ้ทุกคนกดไลค์ไปแล้วนะ
ไอ้ถูกแพร่งพรายออกไปเอ
เออ
อก็เลยโอเคอยู่
สวัสดีทางบ้านด้วยนะครับ
เฮ้ยรู้อย่างนี้เราน่าจะเผยความลับมาตั้งแต่เมื่อกี้เนาะน่าจะถามตั้งแต่เมื่อกี้แบบไม่
เออใช่
แอบถามแอบถาม
รู้ตัว พร้อมนะคะสาม
ตีห้าเลยเหรอ
ตีห้าครึ่งค่ะ
นี่ก็ตื่นตีห้าค่ะ
เออ
เออ
ไอ้
ผมบ้านไกลผมบ้านไกล
เออ
ใช่เพราะว่าเห็นว่าใกล้มากแล้ววันอาทิตย์นี้มันจะมีอะไรพิเศษ
คือวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นโอกาสพิเศษมาก
เออ
และจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
รอเล่นนะรอเล่น
เรารีบเหรอเรารีบขนาดนั้นเลยเหรอ
อายุจุ
เป็น fan con ครั้งแรกตอน
ครับ
ครับ
แรกที่พี่ผู้ใหญ่เขามาบอกว่าเอ้ยจะมี fan con คู่ให้เรา
ครับ
ตอนนั้นเป็นยังไงคุยกันยังไง
เอา ตอนนั้นน่ะไม่ได้ตั้งตัวด้วยเขาไลน์มาแบบสั้นๆเลยบอกว่าหนูนี่นึกเสียงไม่เยอะ
เดี๋ยวอ่าอ่าอ่า
อ่า
หนูหนู
อ่าประตูมา
แล้วเขาก็บอกว่าหนูจะมี fan con นะนี่ก็คิดในใจของใครครับหนูจะให้หนูไปดูของใครครับหรือว่าใครเชิญหนูไปเป็น guest หรือเขาจะเอาหนูไปทำอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกรายละเอียดว่าเออจริงๆเขาจะจัด fan con ให้กับ JuniorMark
เราจะมาเดือน
จริงเหรอ เธอ
โอกาสเป็นของเราแล้วเหรอ
หรอมันเป็นมันถึงเวลาแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจที่ต้องแบบต้องฝึกซ้อมอะไรอย่างงี้ก็เลยคิดว่าเออถ้าจัดนี่จัด
หรือสิ่งเหล่านี้มันเคยมีอยู่ในหัวบ้างไหมว่าแบบเอออยากจะทำหรืออยากจะสักครั้งนะ
ผมผมอ่ะอยากจะทำแต่แต่อย่างอย่างที่พี่จูบอกไม่ไม่คิดว่ามันจะจะเร็วขนาดนี้เอ้ยจริงเหรอแบบว่าเราเราจะมีแล้วเหรอไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้
มาเออ อืม อ่า
แต่ถ้าถามว่าดีใจไหมที่มีดีใจมากๆเลยครับ
อืม
รู้พร้อมกันไหมคะตอนที่บอก
พร้อมกันครับพร้อมกัน
พร้อมกันครับ
อืม
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะเรารู้พวกนางทั้งสองคนคือ
คือศิลปินเนาะคือแบบเออเหมาะอืม
ใช่ ใช่เป็นศิลปินกันอยู่แล้ว
คือเพิร์ธเขาก็แบบว่าถนัดเขาเขาก็มีแนวทางที่ชัดเจนซันต้าก็มีแนวทางที่ชัดเจน
อืม อืม
เราก็คิดว่าเออถ้าสมมติมี fan con เราอยากดูนะของเพิร์ธซันต้าเพราะว่า
อ่า
พวกนางแบบชัดเจนในสไตล์นางอยากรู้ว่านางทำอะไรได้อีกบ้าง
อืมอืมอืมแล้วของเราเองล่ะพอรู้ปุ๊บพร้อมกันปุ๊บเราคุยกันปั๊บไปเลย
ครับ
จำได้ว่ายังไม่ได้คุยกันเลยทันทีแบบว่ายังไม่ได้แบบโทรหากันโทรหากันทันที มีแบบมีไปตกตะกอนกับตัวเองก่อนสักสักแป๊บหนึ่ง
ใช่ใช่ไปใช้ใช้เวลาสักพักนึง
นิ่งๆนั่งนิ่งๆก่อน
นั่งนั่งประมวลผลอยู่เอ้ยจริงเหรอจริงเหรอเต้นอยู่ตอนนั้นก็คุยกันว่าจะมีแฟนคอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แบบว่า
ทำไมถึงมีคำถามกับการที่ว่า จริงหรออะไรเงี้ยทั้งที่ ถ้าถ้าพูดเอาตรงๆนะ
นะแต่ว่า รู้สึกว่าตอนนี้ยังอาจจะแค่แค่รู้สึกว่าส่วนตัวของจูนะรู้สึกว่าอาจจะเร็วไปสำหรับตัวตัวตัวจูว่าที่จะมี fan con เพราะจูรู้สึกว่ายังมี ยังมีหลายอย่างที่ ยังมีหลายอย่างในตัวจูที่ยังสามารถพัฒนาได้อีกจนแบบว่าจนแบบว่ามันพอดี
เราอาจจะต้องพัฒนาอะไรอีกหลายๆอย่างแต่ว่า เมื่อผู้ผู้ใหญ่เขาเล็งเห็นเอ่อศักยภาพในตัวเราก็
อืม
ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆขอบคุณพี่ถามากๆครับที่เห็นอะไรบางอย่างในตัวพวกผมก็ช่วง
จูอยู่ฟิตเนสกับเตตะวัน
อ๋
อ่า
แล้วจูจำได้ว่าจูจำได้
อ
อยู่ในทุก moment เหมือนกันนะ
เออจูจำได้
มีชื่อคนนี้อีกแล้ว
ทำไมเตตะวันอยู่ทุกที่เลยครับ
จูอยู่ฟิตเนสแล้วจูก็บอกบอกบอก เต้ว่าเออจูกำลังจะมี fan con นะแบบว่าถ้าไม่ตอนเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะตอนไหนแล้ว
อ่า
อ่า
อุ้ยเขา
ใช่ ใช่เขาบอกถ้าถ้าไม่ตอนเนี้ยก็ไม่รู้จะตอนไหนแล้วแบบว่าต้องต้องตอนนี้เท่านั้น
ก็จริงก็จริง
พออ่ะมัน ได้ตกตะกอนแล้วว่าเราต้องทำแล้วไอ้ความที่ตอนแรกที่เรารู้สึกว่ามันไม่
สุดๆนี่จูเร่งเครื่องแบบสุดๆเลยจูรู้สึกว่ามีหลายอย่างที่จูต้องพัฒนามากทั้งเรื่องการร้องการเต้นเพราะว่าพอมันเป็นคอนแบบ fan con อ่ะมันมาในรูปแบบของว่าต้องโชว์ทุกๆรูปแบบก็เลยแบบ
ใช่ครับ
เรียนร้องเพลงเรียนเต้นหนักมากช่วงหลังครับ
ที่มาค่ะ
หึ เรียนเต้นค่อนข้างเยอะแต่ช่วงเนี้ยผมอะจะเรียนร้องเพลงค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอไม่เคยมี
เอ้ย
fan con ผมไม่รู้ว่าพอพอเราร้องเพลงต่อต่อกันหลายๆเพลงอ่ะเราจะจะเอาอยู่ไหมเราจะจะเหนื่อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ช่วงนี้พยายามร้องเพลงให้มันแบบใช้เวลายาวๆมากขึ้นต่อกันหลายๆเพลงครับ
เออ
เป็นจริงๆใช่ไหมไปไม่ใช่สร้างภาพ
ไม่ทาง
อืมเล่น
อ๋อไม่ใช่
พาไป
จริงเล่น
สร้าง
จริงไป
จริง
ภาพใช่ไหม
จริง
ตอนนั้นคิดเลยเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ไปจริงๆครับไปจริงๆแต่ว่าไม่ไม่ได้เพื่อ fan con เพราะแฟนคลับชอบบอกว่าเป็นกุ้ง lobster แล้วบอกว่าเป็นกุ้งจริงๆจูไม่ได้กุ้งนะจูก็จูไม่ได้ตัวจูคือจูจูตัวเล็กจูเป็นคนโครงเล็กแบบว่าเป็นคนกระดูกเล็กอะถ้าเทียบกับบุ๊กบุ๊กจะเป็นตัวใหญ่กว่ามีช่วงก่อนหน้าที่นางจะไปจะไปมีตล่าสุดเนี่ยนางตัวใหญ่กว่าฟอร์ช่วงสายรหัสอะใช่ป่ะ
ใหญ่มากแต่แต่ว่าก้าวเขาอาจจะไม่ชัดเท่าพี่ฟอยพี่ฟอยเขาจะลีนลีนแต่แต่ขนาด
ตัวใหญ่มาก ใช่
คือฟิตเนสนี่คือเข้าจริงจังเพื่อแฟนคอน
เข้า เข้าจริงจังครับก็อยากจะอยากจะฟิตร่างกายให้ได้มากที่สุดเผื่อว่ามันจะต้องแบบว่ามี <laughs> มีโชว์ที่ต้องใช้เออ
อ่า
ขายของป่ะขายของป่ะ
เนี่ยมันก็แปล
ถึกทนหน่อย
ได้
ได้หลาย
ไม่ไม่ฉันคิดฉันคิดด้านหลังเลย
ทำได้เลยอ่ะ
อ๋ออ๋อเลยเหรอ
เหรอได้ได้เลยเหรอ
คาดหวังยังล่ะ
เออแล้วคาดหวังเลยนะ
ก็เคยไปดู L เคยไปดู แอล แอล แล้วนางเต้น Hit Me Up กันแล้วก็คิด <laughs> แล้วแล้วก็เคยคิดว่าเอ้ยจริงๆเราก็ทำได้นะ
ไหนไหนไหนดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวสิไลฟ์นะ
อะไรนี่
ชาวคนกรุงเทพเขาตื่นมาแล้วเขาจะแบบว่าช็อกหรือเปล่าเห็น เขาเดี๋ยวเขาเมากล้ามกันตอนเช้าอ่ะเผื่อว่าทำงาน
โอ้ กาม
สนุกว่ะ
อะไร
อ่ะแล้วพี่มาล่ะคะนอกจากร้องเพลงต้องเข้าฟิตนงฟิตเนสไหมครับ
คือฟิตเนสเนี่ยผมเข้าจริงๆผมเข้าเป็นประจำอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่ามีเวลาเข้าน้อยมากเพราะว่าพอทำงานทุกวันแล้วกลับบ้านดึกเนี่ยไม่ค่อยมีเวลา
อืม
ช่วงนี้รู้สึกจะเข้าได้แค่อาทิตย์ละแค่สองวันสามวันแค่เนี้ยครับ
โอ้โห
ก็เยอะ
เยอะเยอะเหรอครับ
เออ
ไม่เยอะ
เยอะนะ
ช่วงที่ว่างๆผม
เองอะไรอย่างงี้
หรือที่จริงเราเห็นคือมากกว่านั้น
ไม่ค่อยมีเวลา
แต่แต่จูเข้าสี่นะครับเออ
เออเออ เอาเลยจ้ะ
จูเข้าสี่นะครับ
เอาเลยจ้ะ
อ่ะก็คือคือเข้าน้อยลงอ่ะแล้ว
ครับ
สิ่งที่เราต้องเพิ่มคืออะไรอะคะ เขาก็แบบเออฟิตหุ่นฟิตร่างกาย
ผมผมคือปกติอะผมเป็นคนไม่ค่อย cardio คือการ cardio จะทำให้ร่างกายแข็งแรงเหมาะเหมาะกับการทำอะไรยาวๆช่วงนี้ผมพยายาม cardio มากขึ้นให้ร่างกายแข็งแรงให้ปอดมันแข็งแรงมากขึ้นครับพยายามอยู่
ครับ
แปลว่าถ้าเมื่อกี้ที่คุยคือดูเหมือนฝั่งนั้นจะเต้น
เองให้ดีมากขึ้นช่วงแต่ช่วงนี้กำลังฝึกอยู่ครับ
อืม
กำลังกำลังดีกำลังดี
จูอยากเพิ่มเต้นเพราะจูรู้สึกว่าเป็น part หนึ่งที่ยังคนยังไม่ค่อยได้เห็นจูจ
อืมู
เต้น แต่จูจูก็พอเต้นได้นะ <laughs> จูอาจจะ
คิดมีอัพไหม
sadistic ก็ได้เออ
เอ้
อาจจะ
ย
take it off
อยู่อยากดูอยู่อยากดูอยู่
ดูหน้าพี่เขา
อุ้ยแต่ต้องเต้นด้วยกันนะ
หึ
เออ
อาจจะเป็นโชว์เดี่ยวก็ได้
ไม่ไม่
ไม่อะต้องเป็นโชว์คู่อะโห
ไม่ เราไม่เอาเราไม่เอา
เดี๋ยวผมร้องให้เขาเต้นไง Take Take it off
อุ้ยในคอนเนี่ยแล้วแบบแฟนๆเขาอยากเห็นอะไรเราบ้าง
หรือเราไปไปเปิดโพลเลยดีไหมว่าแบบว่า
เปิดโพลเหรอ
ว่าแบบว่าแฟนๆอยากฟังเพลงไหนอยากดูโชว์แบบไหนบ้าง
จริงๆ แฟนๆ ก็แท็กจูมาบ่อยนะ
เผื่อเราจะได้ไอเดียมากขึ้น
จริงนี้ร้องให้หน่อยอะไรอย่างงี้
อื ม
ทุกความเห็นนี่คือเห็นนะครับ
part เต้น part ร้องเมื่อกี้คุยไปแล้วอีก part หนึ่งที่ต้องไม่ไม่ถามไม่ได้ฟินไหมคะ
ครับ
ฮะ
คือเราปล่อยตัว เค วี ตัวแบบว่าโปสเตอร์ใดๆไปแล้ว มันจะมีแฟนๆนะบอกว่ามีความอบอุ่น
อืม
ความแบบว่า โอ๊ยดูแบบปล่อยออกไปเลย ตามโปสเตอร์ออกไปเลย มันจะให้ทั้งความสนุก ความอบอุ่น แล้วก็จะมีมันหวานแน่ๆอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปรอดู
หวานกว่าชีวิตจริงไหมคะ
<laughs> ชีวิตจริงอาจจะหวานกว่านิดนึง <laughs> ด้วยซ้ำ <laughs> มันเป็นกำไรจูไม่ได้เป็นกำไรคนดูเลย <laughs> ใช่
อ้าวแล้วคนขาดทุนเขาว่ายังไงอะคะ
ผมไม่ขาดทุนผมไม่
เม้นมาเต็มเหมือนกันนะคะเอ้
อืม
เดือนนี้เป็นเดือนของเขาครับ
ย
เดือนนี้เป็นเดือนของเขา
แบบ
อืม
เออแบบ
แล้วก็เดือนนี้ก็เจอเขาบ่อย
ครับ
<laughs> ก็มีความสุขในทุกๆวันครับ
<laughs>
ไม่แต่
ไอ้นี่คนไอ้
จูเนียร์ดูมีความ
อืมอะไรนะงงง
ใครใครก็ทำให้มาร์คเท่านี้ไม่ได้
อ๋อ
ฟอร์ดก็อย่าหวังเพิร์ด
ลืมชื่อแล้วเขาห้ามพูดถึง
โอ้ยหรอมีพรบห้าม
ไม่ห้ามพูดได้ แต่ว่าเป็น
อกเออ
เขาตลก
ผมแซวเล่นผมแซวเล่น
เออตอนนี้เขาตลกนำหรือยังอะ
ที่สุดแล้วในใน GMMTV คนอันนี้เบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่ง
ที่สุดเลยเหรอ
ดีมากขึ้นกว่าเดิมไหมคะ
ก็ดีนะครับเขาก็พาพาไปเลี้ยงข้าวในวัน
แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่แบบว่าต่างคนต่างรับงานคือน้องเขาก็ต้องไปถ่ายรีแวมป์แล้วก็แบบว่ามีงานอื่นๆของเหนื่อยเรื่องอะไรหรือว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรก็อยากจะให้มาปรึกษาได้อะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าเออหาเวลามาเจอกันบ่อยขึ้นครับ
พร้อม standby
พร้อม standby มาก
ไปรับน้องจากกองกลับบ้านเงี้ย
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ใครส่วนใหญ่ใครจะเป็นคนโทรหาใคร
พอๆกันหรือว่าพอๆกัน
ก็พี่เตตะวัน
คือคือจูอาจจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมุติรู้สึกเหนื่อยหรือว่ารู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ happy อะไรบางอย่างจูจะโทรไปหาคนที่จูสามารถที่จะด่าได้
ต้องต้อง
ยาว
ถ้าอย่างนั้นขอถามได้ไหมว่าตัวเลือกหนึ่งกับตัวเลือกสองคือใคร คือมาร์คไม่ไม่ไม่ใช่สนามอารมณ์
มันจะแบบว่าโทรไปอ่ะแล้วจูก็จะพ่นด่าแบบด่ามันไปเรื่อยๆด่ามันไปเรื่อยๆแล้วมันก็ กัน
อืม
อ่ะแล้วอย่างเวลามาร์คแบบมีช่วงอารมณ์หงุดหงิดนี่โทรหาใครคนแรกพี่จู
หงุดหงิดเหรอจริงผมไม่ค่อยหงุดหงิดครับส่วนมากก็ปล่อยปล่อยผ่านมันไปไม่ค่อยอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าแบบว่ามีอะไรจริงก็จะให้พี่จูฟัง เพราะจะมีคำแนะนำดีๆแบบ
มี moment ที่เขาเป็นสนามอารมณ์
สมมติว่าบุ๊กอ่ะต้องการสนามอารมณ์จูก็สามารถที่เป็นสนามอารมณ์ให้บุ๊กได้เพราะบุ๊กก็โทรมาด่าจูบ่อยเหมือนกัน
อ๋อเป็นให้ได้สลับกันสลับกันแต่ แต่ส่วนมาก
แต่ส่วนมากนี่ ส่วนมากนี่
<laughs>
เออ
ดู
ไม่กลัวที่จะอยู่ใกล้แล้ว
แรกๆมันเป็นยังไง
แป๊บนึงอะ
แต่กลัวแมวข่วน
ใช้คำที่อยากกลัวมาก
<laughs> กลัวแมวข่วนตอนแรกต้องจับจุดได้แล้วอ่ะรู้ว่าเออนางชอบอะไรนางไม่ชอบอะไรก็จะรู้ว่า ต้องคุยด้วยยังไง
อืมแรกๆโดนข่วนบ้างไหม
ข่วนแบบแบบไม่ไม่ข่วนแรงเขาจะแบบ
อ่า
อย่างงี้
อืม
ข่วนแบบเบาๆ
อืม
แล้วเราเข้าไปข่วนเขาในจังหวะไหนเลยโดนข่วน
ก็หลายทีอะจูก็เป็นคน
มาร์คชินพี่จูยัง
อะไรนะครับ
ชินพี่จูยัง
ชินชินยังไงครับหมายถึงว่า
ชินหมายถึงว่าที่เขาพูด
เราจะได้มีสีสัน ก็ฟังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอืม
วันนี้จูเปลี่ยนไหมที่บอกฟัง
เดี๋ยวจัด พี่ถาครับเดี๋ยวจัดทอล์กโชว์ให้ด้วยนะครับ
เออทอล์กโชว์ทอล์กโชว์
เออในแฟนแฟน
ทอล์กโชว์ทอล์กโชว์ ในใน fan con แต่ว่าอาจยังยังไม่รู้ว่าจะพูดคุยประมาณไหนแต่แต่มี part
ได้ไหมจู
ดึงไมค์ออก ให้ให้พูดอยู่คนเดียวเงียบๆ
เสียงเสียงจูอาจจะดังจนเข้ากล้องก็ได้นะใครจะไปรู้ ครับ
มา
ใช่ใช่ใช่เสนอได้ครับเสนอได้
เออ อยากให้อยากให้แฟนเสนอ topic ที่แบบอืมเอาให้ตายอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะพิจารณาเป็นพิเศษเอื
อ
อ
ม
หรือหรือเราเอง
เนี่ยถ้าสมมติว่าให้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 คุยนะอยากคุยกับมาเรื่องนี้อีกห้าปีข้างหน้า
อืม อ่า
มองว่าตัวเองจะไปอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
อืมอืม
อยากรู้อยากรู้อันนี้ยังไม่เคยถาม
ยังไม่ได้คิดอ๋อ
มาร์คบอกว่ามาร์คบอกมาร์คบอกว่าไม่ต้องรอถึงห้าปีหรอกเดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูไม่อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวจะไม่อยู่แล้วเพราะหนูไม่อยากคุย
โยโยโย
เอ
อ๋อ
ออีกห้าปีคิดว่าจะมีเขานั่งข้างๆแบบนี้ไหมคะ
โยเซ อีกห้าปีก็อายุ
มีมีไหมลูก
<laughs> อีกห้าปี
<laughs> คิดคิดว่าจะจะมีไหมนั่งข้างๆ
อีกห้าปีผมก็จะอายุ สามสิบสามพี่จูก็จะสามสิบสี่
สามสิบสี่แล้วสามสิบสี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้
พี่ตอนตอนตอนนี้พี่เตเท่าไหร่แล้ว
สามสิบสี่เหมือนกัน
ก็ก็จะเป็นแบบพี่เตพี่นิวก็ยังก็ยังทำงานอยู่ด้วยกันมีความสุข
อุ้ยเราจะไปแบบแบบนั้นจริงเหรอ
ห้าปี
ตอบใหม่
อ่ะอ่ะอ่ะมันไม่ดีเหรอครับพี่พี่เตไม่ดีตรงไหน
อีกห้าปีเขาก็จะสี่สิบแล้วนะ
เออ
อ๋อเออเออจริงว่ะ
อ๋อพี่เตพี่นิวใช่ไหม
ใช่
แรงมาก
เพราะเรา
แรงมาก
อ่ะก็ก็คิดว่าอีกห้าปีก็น่าจะแบบอยู่ใน moment แบบนี้ป่ะ
อาจจะอาจจะโตขึ้นอาจจะอาจจะนิ่งขึ้นก็ได้นะใครจะไปรู้
อาจจะพูดน้อยลง
อาจจะพูดน้อยลงแบบอ่ะมีภูมิฐานอะไรลองเลย
อ่ะ
ลองดู
<laughs> ลองเลยดีกว่า
ไม่ทันเลย
เราเป็นห้าอีกห้าปีเลยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอาจริงเอาจริงนะคิดไม่ออก
<laughs> จูก็คิดไม่ออกเหมือนกัน จูก็ไม่เห็นภาพเหมือนกัน
เออไม่มาเขาจะชอบมุมนี้มากกว่าเปล่า
เออ
ก็ก็ก็ดีอย่างนี้ก็ดีตลกดีตลกดี
ตอบผิดครับต้องบอกชอบทุกมุม อะไรตอบใหม่ห้าสี่สามสองอ่ะถามใหม่ครับถามใหม่
มาร์คชอบมุม
มีการบีบด้วยเหรอบีบบีบคำตอบอ่ะอ่ะเชิญเชิญถามครับเชิญถามครับ
บีบบีบบีบ
จริงๆมาร์คเขาชอบมุมแบบนี้หรือเปล่า
ก็จริงๆเราก็ชอบทุกมุมครับ
ดูพูดยากนะดูพูดยากดูพูดยากกว่าปกติ
มันเป็นการ
อยากย้อนเวลากลับไปตอนเปิดสาย
จูนทำอะไรไป หรอเอ้ย ไม่ใช่นะ
มันมีความรู้สึกภูมิใจไหมที่ทำให้เขาแบบเป็นแบบแบบเนี้ย
จูว่าจริงๆเขาเขาเป็นแบบนี้ด้วยตัวเขาเอง
อ่า
แบบว่าพอเขาอยู่แบบพอเขาทำงานเยอะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาเจอคนเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะแบบว่ารู้ว่าจะต้อง ต้อง position ตัวเองยังไงต้องไปอยู่ยังไงต้องเข้ากับเพื่อนยังไงได้บ้างจูว่าจริงๆแล้วเขาเขาเขาทำได้เพราะตัวเขา
อันเดียว
อาถามวันเกิด มาที่ผ่านมาเอ้ยเป็นไงบ้าง
ครับ
อุ้ยทำไมถามมาค่ะถามมาค่ะ
คะ แป๊บนึงนะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันเพิ่งเริ่มคำถามแรกเอง
ถามมาค่ะ
ครับครับ
เราจะรีบพบไป
ถามมา
คำถามยากกว่าแฟนคอนอีก
ไหนก่อน
เอาวันนี้เราคุยเรื่องอะไรกันนะ
อยากรู้เรื่องเมื่อกี้ก็คุยไปแล้วไงว่าเออ
อ๋อเมื่อกี้เราคุยเรื่องแฟนคอนไปแล้วอันนี้มาคุยเรื่องวันเกิดต่อใช่ไหมครับ
อ่า
เออพี่อยากรู้ไงว่าเออวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงหรอเพราะเมื่อกี้บอกว่าเออมีไปกินข้าวมีของขวัญ
ก็วันเกิดผมตอนกลางวันผมไปทำบุญกับที่บ้านมาไปไปที่อยุธยาไปทำบุญกับที่บ้านไปกินมื้อเที่ยงไปไปเข้าวัด
ค่ะ
ฉันเป็นคนนัดเธอเธอก่อน จ้ะ
ตอนตอน
คือตอนแรกเราจะไปเราจะไปเราจะไปวันที่สิบสี่
อ่าเราได้นะ ตอนตอนแรกจะไปวันที่สิบสี่แต่ว่าเหมือนวันนั้นเราติดภารกิจอื่นพี่จูเขาก็ติดงานผมก็ก็ติดเหมือนกันทั้งคู่ก็เลยคิดว่าน่าน่าจะไม่ทันก็เลยเลื่อนมาเป็นวันที่สิบห้า แล้วก็สิบห้าก็ดีเหมือนกันก็จะได้ตรงวันเกิดผมพอดี
อืม อืม
คุณวางแผนคุณวางแผนไว้บ้างไหมคะหรือยังไง
ครับ
จริงจูคิดไว้หมดแล้วครับ
โอ้โห
<laughs> จูคิดไว้หมดแล้วครับตั้งแต่ step แรกแต่ว่ารู้คือจริงๆจูสัญญากับมาร์คมานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกเลยว่า
อ่า อ่า อืม
เออเห็นน้องอยากกินโอมากาเสะก็เดี๋ยวจะพาไปกินแต่ยังไม่รู้โอกาสไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยคิดว่าเออปีนี้มันก็คงแบบถึงเวลาแล้วที่เราจะพาน้องไปกินอะไรดีๆเลี้ยงเลี้ยงเขาแบบที่เขาควรได้โดนเลี้ยง <laughs>
ดี
เพราะเราก็สมบุกสมบันกับเขามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกว่าเออทำงานมาด้วยกันอ่ะอยากจะ ของขวัญก็ไปเลือกเลือกนานมากของขวัญอ่ะ
อ่า
โทรไปประมาณโทรไปปรึกษาประชากร GMMTV ประมาณหลายร้อยคนได้ว่าแบบว่าซื้อ
หลายร้อย
ซื้ออะไรดี
อืม
ซื้ออะไรดีอันนี้ดีไหมอันนั้นดีไหมใช้เวลานานมากครับแต่รู้สึกว่าปีนี้พอเราอยู่ด้วยกันมา จะสามปีแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ใช่
อยากจะให้อะไรที่แบบว่าเป็น taste จูกับ taste มาร์กอ่ะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
จูก็กลัวว่าถ้าจูเลือกของที่จูชอบอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยถูกใจเขา
อืม
ก็เลยต้องถามหลายๆคนว่าเอออันอันนี้คิดว่าอันนี้คิดว่าจะดีไหมเพราะก็อยากอยากให้ของที่มันดีที่สุดแล้วเขาจะได้ใช้ได้นานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แปลว่าทุกคนในตึกรู้หมดว่าซื้ออะไรให้มา
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่
<laughs> ส่วนใหญ่รู้หมดส่วนใหญ่รู้หมดครับ
แล้วสุดท้ายเราเชื่ออะไรในการเลือกให้เขาอะ
เชื่อคือจริงอะจูซื้อกระเป๋าตังค์ให้มาร์ค
อ่า
อืม
อืม
เป็นใบเป็นของชิ้นแรกที่หยิบเลยแล้วรู้ว่าเก็บทองก็อยากจะให้มันแบบว่าเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอ้ากระเป๋าตังคู่ก็มา
เฮ้ย
เราเราบังคับค่ะ เราเราซื้อด้วยเหตุผลที่แบบ
คิดคิดไปแล้ว
อ๋อนี่คือ
บังคับให้
ทุกอย่าง
บังคับบังคับให้ใช้เหมือนกัน
เขาใช้คู่ค่ะ
ทุกอย่างตามแผน
คือเรา
คือ
คือจริงๆไม่น่าจะถามใครนะเพราะถ้าเลือกแบบเนี้ยแปลว่าคิดมาแล้ว
ไม่ได้โทรไปถามหรอกจริงๆโทรไปอวด <laughs> โทรไปอวด
อันอันนี้นี่คือเลือกเองก่อนแล้วโทรไปปรึกษาเพื่อนๆหรือว่าปรึกษาแล้วถึงเลือก
เออ คือเลือกเองก่อนแล้วมี choice ในหัวอยู่ประมาณแบบว่าสี่ห้า choice อะไรเงี้ยแล้วก็โทรไปถามเพื่อนว่าอ่ะหนึ่งในเอง
อืม เพื่อนนั่งงงแล้วถามทำไมนะ
แล้วชอบไหมคะมา
ชอบครับชอบชอบชอบ
ไหนมีอวดอวดสิอวดสิอ๋อ
ไม่มันอยู่อยู่อยู่ในห้องอยู่ในห้องอยู่ในห้อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ชอบอะไรชอบกระเป๋าตังค์
อ๋อโอเคโอเค
ชอบกระเป๋าตังค์ครับ <laughs> อะไรเนี่ย
รู้รู้ตัวหรือเปล่า
ใช่ครับเขาชอบ
อ่ะ
ว่ามันกลายเป็น item คู่อ่ะรู้ตัวหรือยังรู้ตัว
ก็ก็รู้รู้ตั้งแต่วันที่
นางอ่ะเวลานางเวลานางชอบอะไรมากๆอ่ะมันจะมียิ้มที่แตกต่างจากแบบว่ายิ้มยิ้มถ่ายรูปปกติอะ
อ่ะ
นางจะแบบเหมือน feel แบบว่า นางจะเป็นพวกเก็บอาการ
อืม
คือเวลานางดีใจเรื่องอะไรนางจะ
เขาเป็นคนมีทรงไง
ใช่เขามีทรงเยอะมากแต่ว่าถ้าดูรู้แล้วจะดูรู้เลยว่าอันเนี้ยเออคือนางชอบจริงคือ
เออ
ถ้าสมมตินางไม่ชอบนางจะแบบว่ามองแล้วก็ ขอบคุณครับอะไรเงี้ยชอบไหมก็ชอบครับอันนี้อันนี้ถามว่าชอบไหมนางก็
อืม
ชอบครับชอบอย่างงี้มันจะเป็นแตกต่าง
อ่ะตอนเห็นกระเป๋าตังค์อะชอบแล้วพอเห็นว่ากระเป๋าตังค์
ก็ได้เก็บ
จะได้จะได้รับทรัพย์ไปด้วยกัน
หยิบจ่ายตังค์ผิดก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
เออ
โอ้โห
ดีเลยดีเลย
เออลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยว่ะ
เออเออเนอะเออเป็น
ดีเลยดีเลย
ดีเลยใช่ไหม
ความคิดที่ดีเป็นความคิดที่ดี
อืม
งั้นมาร์คไม่ต้องมีกระเป๋าตังค์ก็ได้แล้วเดี๋ยวใช้ใช้กระเป๋าเดียวพอเออ
ได้
มาตอนนี้ไลฟ์เราสามารถเก็บเป็นหลักฐานได้
เออเดี๋ยวพี่
ทาง
อ่ะอีกอย่างเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเคยคุยกันก็คือพี่จูจะเป็นคนคอยดูแลมาร์คแต่
อืม
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาไปรับไปส่งคุณแล้วเหรอ
เขาไปรับมาส่งมานานแล้วครับเออจริงๆอะตั้งแต่คือแปลกใจมากนะเพราะว่าจูไม่เคยขับรถให้มาร์คเลย
อืม
แบบว่าเออส่วนใหญ่จะเป็นมาร์ค
เออเราขับรถแล้วมันเหนื่อยเพราะผมผมชินเพราะว่าบ้านผมมาอยู่ไกลว่าต้องเข้ามาอย่างเข้ามาตึกแกรมมี่อย่างเงี้ยก็นาน
อืม
สองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกชินก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเออการขับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยสิบห้านาทีไม่ได้รู้สึกว่ามันมันเหนื่อยอะไรก็
มาดูแลอะไร
ไม่มีหรอกครับ <laughs> เราเล่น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 
ก็ เขาก็จะคอยแบบว่าเวลางานเนี้ยคือหลังๆอะพอจูทำงานเยอะแล้วจูเริ่มเริ่มเบลอมันจะมีแบบว่าบางทีที่ส่งส่งแบบว่า backing track มาให้อะไรเงี้ยให้ไปซ้อมร้องฝากจำอันนี้มาด้วยนะพรุ่งนี้เจอกันนี่นะอะไรอย่างงี้เขาจะเป็นคนอย่างงี้
อืม แล้วซ้อมไหมครับ อืมอ๋อโอเค
ซ้อมครับ <laughs> ซ้อมก็เลยรู้เพราะหินแสบ
แล้วด้วยความที่แบบเวลาอยู่ด้วยกันทุกวันอย่างเงี้ยเวลาแบบวันไหนที่ไม่เจอกันแล้วเห็นบางอย่างเรานึกถึงเขามีไหม
ก็มีนะ
อืม
จริงๆอ่ะจริงๆอ่ะพอทำงานคนเดียวอ่ะหลังๆอ่ะเพิ่งบ่นกับแม่ไปว่าเหงาอะเวลาจูไม่รู้จะไปยังไงต่อพอหันไปหาเขาเดี๋ยวเขาก็จะอย่างน้อยอย่างน้อยเขาก็จะยิ้มแบบ
อ่า
เอาเลยสู้ๆนะอะไรเงี้ย
เออ
ยังดีกว่าที่จูแบบว่าไปคนเดียวแล้วก็จูก็จะแบบว่างงๆอะไรอย่างงี้ครับ
หันไปแล้วเคว้งไงเนาะ
แล้วหันมาแล้วเคว้ง
เอาแล้วอย่างมาร์กอะมีไหมคะ
อะไรนะครับ
มีไหมที่บอกว่าเออ
อย่างว่า ช่วงที่ออกงานคนเดียวเออ
มีแป๊บหนึ่งแล้วนึกถึงพี่จูอย่างเงี้ย
ก็มีก็คือ <coughs> กอง คือปกติเวลาเวลาช่วงนี้ผมช่วงนี้ผมออกกองเยอะเวลาไปถ่าย Revamp เงี้ยคือปกติ เวลาไปถ่ายเรื่องที่ที่ผ่าน
ไม่จูรู้เขาคิดถึงจูตอนฉาก stunt เขาบอกว่าทำไมพี่จูไม่มาเป็น stand-in ให้นะ
เอ้ย
ช่วง stunt
ผมเพิ่งถ่ายซีนแอคชั่นไปใน Revamp มีแอคชั่นค่อนข้างเยอะมันมากมันมาก
เอาอีกไหมล่ะ
คือเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ก็ได้อยู่
คือเราอยากให้พี่จูมันเป็นอะไร
เป็น stunt
<laughs> ไปเป็นคู่ซ้อม
เป็น เป็นเป็นเป็นตัวตัวโดนอะตัวโดนอะ
<laughs> เออตัวโดนเหรอ
เป็นตัวโดนหวดอะ
ทำกับคนอื่นแล้ว
เข้ามือเข้ามือ
เรื่องขนาดนั้น
อืม
อืม ก็เริ่มแบบว่ารู้จักรู้ใจกันมากขึ้นเนาะ
ครับ
ครับ
แต่จูเปลี่ยนเปลี่ยนมาร์กได้จริงๆนะหลายคนพูดไหม
ไหม
ก็พูดทุกคนแล้วแบบว่าสังคมหล่อหลอมสังคมก็คือจูเนียร์ <laughs> สังคมก็คือพี่จูเนียร์
เยาวชน <laughs> เยาวชนก็เลยมอมแมมนิดนึง
แล้วเอออย่างมาร์กเองรู้รู้สึกว่าตัวเองแบบเปลี่ยนไปแค่ไหนอะ
คือจริงๆอ่ะเมื่อก่อนผมก็ก็เป็นคนแบบว่า พูดว่าไงเดียก็ก็เป็นอย่างเงี้ยปกติอะครับแต่พอรู้สึกว่าช่วงช่วงหนึ่งของชีวิตรู้สึกว่าพอมันโตขึ้นแล้วรู้สึกว่า
อืม
มือมีอะไรมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าเออผมเปลี่ยนไปหมายถึงว่าไม่ไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนแบบไม่ไม่กล้าเข้าสังคมอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเราเราสนิทกันมากขึ้นก็รู้สึกว่าเออผมก็รู้สึก
สบายใจมากขึ้น
เออสบายใจก็เลยเออเป็นตัวเองได้มากขึ้น
อืม
ครับก็ประมาณนั้น
อะไรที่พวกเขาทำให้มาร์ครู้สึกแบบ
รู้สึก
ลืมในสิ่งที่ ที่เออที่เราเคยเจอมา
อืม ก็รู้สึกว่าทุกๆวันที่มามาถ่ายในกองอ่ะรู้สึกเรามีความสุขที่ได้ทำงานกับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน
อืม
ก็ก็รู้สึกมีความสุขทุกวันที่ได้มาทำงานครับมันก็รู้สึกว่าเออเหมือนเรามาหาเพื่อนที่สนิทของเราแล้วก็เออมีมีความสุขที่เราจะได้เจอเพื่อน
อืม
คนนี้วันนี้เจอคนนู้นวันนี้เจอคนนี้ก็มีความสุขทุกวันนะครับ
อืมพี่จูรู้ไหมคะว่าเหมือนแบบเขาเคยที่ปิดปิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
รู้ครับ รู้ครับแต่จริงๆอ่ะจูก็ไม่ได้ คือรู้รู้รู้ว่าแบบเขาเจออะไรมาหรือว่าเขาแบบว่าทุกข์ใจเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้แต่ว่าจูไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าเออแบบถ้าสดใสก็คือต้องสดใสเลยนะไม่ได้ไปบังคับเขาเพราะว่าทุกคนก็มีเวลาของตัวเองอ่ะเขาเขาอยากที่จะ ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่า เขาจะสดใสก็อยากให้เขาสดใสด้วยตัวของเขาเองไม่ใช่แบบว่าใครไปบังคับหรือทำให้เขาสดใสเพราะว่าการที่เขาสดใสด้วยตัวเขาเองเขาจะเขาจะอยู่ได้นานกว่ามากเลย กว่าที่แบบว่าเออสดใสเพราะคนรอบข้างเพราะว่าถ้าสมมติคนรอบข้างไม่อยู่อะไรเงี้ยเออแล้วแล้วเขาทำยังไง แต่จูว่าเขาสดใสด้วยตัวเขาเองมากกว่า จูรู้สึกว่าจูค่อนข้างที่จะเคารพใน space ของเขามากขึ้นแบบว่า อาจจะมีช่วงแรกที่อาจจะมีช่วงแรกตอนที่รู้จักกันใหม่ๆที่จูแบบพยายามเข้าหาเขาหรือว่าแบบว่าคุยคุยกับเขาชวนเขาคุยนู่นนี่นั่น แบบบางทีมันอะไรที่มันทำเยอะเกินไป มันก็จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดเหมือนกัน พอเราเรียนรู้การที่จะแบบอยู่ร่วมกันมากขึ้น เข้าใจ space เขามากขึ้นเราก็รู้ว่าเราควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรแล้วรู้ว่าเขาชอบแบบไหนอะไรเงี้ยเราก็ให้เวลาเขาแบบบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยากอยู่กับคนที่ที่มันคนเยอะๆตลอดเวลา
อืม
หรือบางทีเขาอาจจะไม่อยากอยู่กับเราตลอดเวลาก็ได้
อ่า
อันนี้แบบพูดจริงๆแบบ
ไม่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 
อันนี้แบบพูดพูดจริงๆแบบว่าบางทีคนเรามันก็ต้องการแบบว่าพื้นที่ส่วนตัวที่แบบอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็ยินดีที่จะให้เขาแต่ว่าเราก็จะอยู่แถวๆนี้เสมอ
อ่า อ่าอ่า คนที่ตัว
ถ้าสมมติว่าเขาแบบเขาอยากออกมาจาก space ของเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
แปลว่าตอนนี้ก็คือเขากลายเป็น safe zone เราแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ใช่
พยักหน้า
ใช่ครับใช่ครับ
เออพอเวลาพยักหน้ามันต้องพยักหน้าแบบ
ใช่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 
ครับผมอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับเป็น safe zone ครับผม
คิดเลยนะนี่หยุดคิดได้ไหมเออนิดนึง
ฟังเพลินฟังเพลินฟังเพลินเหม่ออยู่เมื่อกี้เหม่ออยู่โทษครับ
อ่ะคำถามที่ชาวไทยอยากรู้
อ่า
ชาว ไทย
safe zone สำหรับมาร์คจิ ฟอร์ดหรือจูเนียร์ครับ
ไม่ใช่ค่ะคนไทยค่ะ คำถามเนี้ยคนไทย
<laughs> คนไทยไม่อยากรู้เหรอ
คนไทยอยากรู้ค่ะจูเนียร์ค่ะ
คนไทยอยากรู้
แบ่งกันได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ถ้าให้เลือก
ไม่ นี่
อันดับหนึ่ง
ถ้าให้
ไงเขามี choice
อันดับ
เลือก
เขามี choice ว่าฟ
หนึ่ง
เออ
อร์สหรือจูเนียร์
ก็ถ้าอันดับหนึ่งก็
เออ
<laughs> อันดับหนึ่งก็ให้พี่จูให้พี่จู
โอเค
อืมให้ครับ
อ่ะสมมติไม่มีกล้องไม่มีกล้องแล้วอ่ะไม่มีกล้อง
มี
โอเคโอเค
ก็ก็อันดับหนึ่งให้พี่จูให้พี่จู
โอเคโอเค
safe zone เสมอ
ครับ
มีเรื่องอะไรก็จะเล่าให้ฟังตลอด
เราเต้นไม่ได้ฟิตเนสซ้อมเต้นแล้วนะเออ
เออ
อ่ะถ้าสมมติตอนนี้คือ คอนจะมีเมื่อไหร่คะ fan con เมื่อไหร่ fan fan meet มีเมื่อไหร่
fan con เออ fan con นะครับ JuniorMark ShineRise Fan Con ก็วันที่ สิบสอง สิงหา
อุ้ย
อาจจะกดจะกดบัตรวันที่ ยี่สิบสอง นี้แล้วหรือวันอาทิตย์นี้เนาะยี่สิบสอง
ใช่ครับ
ยี่สิบสอง นี้ครับผมใกล้ละใกล้ละ
ทางไหนครับ
ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ สิบโมงตรงครับ
แล้วไปเจอกันวันไหนครับ
<laughs> เจอกันวันที่ สิบสอง สิงหาไงเพิ่งพูดไป
อ๋อ ที่ไหนครับ
อ๋อ
ห้าสี่
อ๋อโอเคเอาไป
ห้าสี่สามสองแล้วถ้าสมมุติว่าเดินทางมาไม่สะดวกนี่ทำไงครับ
ฮึบ ถ้าใครที่ไม่สะดวกมา fan con นะครับ หรือว่ากดบัตรไม่ทันไม่เป็นไร ก็สามารถดูได้ทาง live streaming นะครับ ซื้อได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เหมือนเดิมครับผม
เฮ้ย
เป็นยังไง
แต่
เป็นยังไง
แต่แต่
เมื่อกี้
ล่ะ
แต่
เมื่อกี้ถามไม่เคลียร์ก็ถามใครไม่
เอ
หรอ
สะดวกมาเออไงเมื่อกี้ก็นั่งแท็กซี่ไหม
อแต่อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องการว่าออนไลน์เรามาเจอกันก่อน
ใช่ใช่
ใช่มา
เออ
ใช่อยาก
เจอกันก่อน
กดบัตร
อยากให้ทุกคนมาเจอกัน
มาเจอกันก่อน
วันอาทิตย์
อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับ
ครับ
กดบัตร
ถ้าสมมุติว่ากระแสตอบรับดี
เออ
เดี๋ยวผู้ใหญ่จัดการให้ เอ
เออ
ออย่างงี้
เอา
ถ้า
เราไม่มีแบบเอ้ยแบบขอบคุณแฟนๆอุ้ยแบบโซเอาแล้วแบบเอ
อ๋
ขอ
อ
อ
สมนาคุณนะคะนิดนึง
เออก่อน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 จะถึงวันที่สิบสองไง
อืม
อ๋อ เรามี เออ ถ้าเคยบอกไปแล้วว่าถ้าโซเอา เดี๋ยวบล็อกด้ายแดงเชียงใหม่มาแน่
ไหนขอดูมือด้วย
ยังไม่มีแต่ตัวแต่ตั๋วมีแล้วเออ
ยัง
แปลว่ามาแน่
ประ ประมาณปีหน้าครับซื้อล่วงหน้าไว้
เฮ้ย โอ้โห
ไม่ถึงขั้นแบบว่าคุณล็อกคิวกันเลยเหรอ
ครับ
ล็อกคิวว่าจะจะต้องไปด้ายแดงเชียงใหม่
คือจริงๆอะอยากไปกันต้องนานแล้วใช่ไหมอยาก
ใช่แต่ว่ามันมันหาคิวยากหาคิวยาก
มันหาคิวที่แบบว่านี่ด้วยกันไม่ได้ก็
คนอื่นเขาไปสองรอบแล้วนะคะ
รู้ครับเขามาอวดกันไม่รู้จะแบบว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วคือพี่จูมีย่าง
อืม
จูไอไอเนี่ยมีย่างเอ้ยเติมอ c เซสซอรี่อะไรเลยนะเพราะว่า
นี่ขนาดยังไม่มีนะเนี่ย
รอเหรอ
เออ
รอได้เหรอ
อันเนี้ยรอได้อย่างเดียวเลยไม่เติมอ c เซสซอรี่ไม่รับอะไรเลย
เหงาเหงาเหงาข้อมือเหงาข้อมืออ่ะจับไว้จะได้ไม่เหงา
เหงาข้อมือ โอเค
จับไว้จับไว้จะได้ไม่เหงานะ
อุ้ยพี่ชอบมาร์คเวอร์ชันนี้จัง
จะได้ไม่เหงาไง
เอออยากเห็น
โอ้ยช่วยด้วยครับกำไรเว้ย โอ้ตื่นเช้ามาก็กำไรซะละ
ไม่ไม่กินข้าวก็อิ่มแล้ววันนี้
ตอนแรกตอนเช้าคือแบบว่าเออเอเนจียังไม่มาอุ้ยได้พลังเลย
ข้าวเช้านี่ยังไม่กินแต่ทำไมอิ่มจังเลย
ไม่ใช่โบท็อกซ์นะจูเนียร์
วันวันนี้วันนี้จูจูไม่ต้องทำอะไรเลย
ไปได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวมาร์ค
ไปรอบแรกนี่เราจะเติมมาสองเส้นเลยไหม
โอ้เดี๋ยวไปไปเติมไปเติมเส้นเดียวก็จะได้ไปหลายรอบเออ
จองไว้หรือยังเดี๋ยวโซเอานะ
มันมันต้องเติมได้ทีละรอบไหมอันนี้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
สอง ไม่ ไม่รู้
ต้องมาถามอีกทีไปถามอีกที
หลังๆเขาโซ
มันมัน
หรือเราเติมทีเดียวสิบอันเลยไหม
เอานะ
ไม่ได้ไม่น่าจะไม่ได้น่าจะไม่ได้
จริงๆจริงๆเขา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 มีให้แต่ว่าโดยโดยปกติเขาก็ใส่เส้นเดียวค่ะ
อ๋อมี อ่า
อืม
โอเค
รู้หรือเปล่าว่าเออด้ายแดงต้องใส่ต้องใส่ให้กัน
ใส่กันรู้ครับนี่เขามีการบรีฟมาแล้ว
ไม่อยากรู้เลยแบบว่าเวลาแบบทั้งสามสิบคุยกันเรื่องด้ายแดงอะบรรยากาศมันเป็นยังไงอะ
คือคือคู่ที่ไปผูกด้ายแดงกันมาก็จะมีสกายนานี้
เออ
มีวิลเลียมเอส
อืม
ฟอร์ดบุ๊ก แล้วก็เพอร์เซนต้า
ตาต้า
คือเวลาสกายถกเสื้อแบบ
เอาเขาอวดงี้ป่ะ
เขาอวดเหรอ
เออ อะไรนะครับ
เขาอวดเลยเหรอ
เขาอวดเขาชอบอวด
ไอ้ต้านี่เดินอย่างนี้เลย
โอ้โห ไอ้ต้านี่คือแบบว่าด้ายแดงเยอะมากไอ้เพร์ลก็เดินอวดครับ
คิดไหมว่าถ้าเรามีแล้วเราจะยังไง จากจากชั้นล็อบบี้จนถึงชั้นสามสิบ
โอ้โห
เราเราอาจจะ
เราจะเดินยังไง
โอ้โหจะเดิน
เราจะเดินจับมือกันแล้ว
ปึ๊บอย่างนี้เลย
ผมเป็นคนผมเป็นคนไม่อวดผมเป็นคนไม่อวดอยู่แล้ว
เส้นเดียวพันสองข้อได้ไหมเออ เส้นเดียวพันสองข้อ
เดี๋ยวนะในในแฟนคอนฉันจะเห็นด้ายแดงไหมเอาวันที่สิบสองเนี่ย
เลยเหรอ
เห็นครับ
เอ้
อุ้ย
ย
แปลว่าเร็วๆนี้
เร็วมาก
เร็วมากอย่าลืมว่าต้องซื้อบัตรวันอาทิตย์นี้ก่อน
ครับยี่สิบสองมิถุนายนนะครับสิบโมงไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ อย่าลืมครับ
อืม อยากโซเอาแบบเห็นเห็นโซเอาแบบรวดเร็วขนาดไหนอะคะ
โอ้ย แค่ไหนดีอะเออโซ
อ่ะจริงๆก็ดีดีใจถ้าถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันโซเอาจริงๆก็ดีใจมากๆก็จริงๆก็อยากอยากเจอแฟนๆทุกคนเลยครับเพราะว่ามีแฟนๆหลายคนอ่ะเขาก็มองว่าเออเนี่ยกลัวกดบัตรไม่ทันเดี๋ยวไม่ได้เจอจู
ถ้าโซเอาก็ดีแล้ว
JuniorMark แต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะกดบัตรได้อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าโซเอาก็เออผู้
ใช่รู้ว่า
ไปด้วยไหมคะลูก
อืม
จริงบอกได้บอกบอก โอเค ครับ
ๆเสียงแบบ
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ท้องมาหลายเดือนแล้วครับแต่ว่าอยาก
เฮ้ย
<laughs> ท้องมาหลายเดือนแล้วอยากคลอดแล้วครับ
ของเองซะด้วย
ของเองด้วย
ท้องเอง
เอ้ยพี่พี่พี่จูให้พี่จูกับพี่มาร์คให้ลูกเรียกว่าอะไรคะให้กับ
ท้องเองเลย
เออ
เรียกว่าอะไร
อ๋ออ๋อเดี๋ยวดีนะ
daddy กับดาดาครับ
ดีกัน
daddy กับดาดา
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเพิ่งพาจัมโม่ live action มาแต่แต่ไม่ได้ออกกล้องน้องเขาเขินเขาเขิน
จะว่าเขาเคี้ยวตุ้ยอยู่
เขาเขาเขาเคี้ยวอยู่
ให้น้องเขาไปทำ
เออแต่เหมือนจริงๆนะแต่
เขาเคี้ยวอยู่
ให้เขาไปทำงานก่อนให้
เหมือนจริงๆนะ
เหมือนมากเหมือนมาก
เขาไปทำงานก่อน
โอ้เหมือนจริงอ่ะ
แต่น้องพอน่ารักนะน้องพอน่ารักมากน้องพอแบบว่าตัวนิดเดียวเองอ่ะ
แต่เขาบอกเป็นลูกเธอจริง
ส่วนเคนก็เหมือนปอนบุ๊กจริงๆ
แล้วแล้วยังไงเราเรา
เราเรายังไงอะเรา
เหมือน เหมือนป๊าป๊ามากน้องเคนเนี่ย
เขาดองกันเรา
คุณจะดองจริงไหมคะ
คือถ้าชอบถ้าชอบลูกจูเนี่ยก็ให้ป๊าป๊าเข้ามาขอ
อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเรายอมเหรอเรายอมเหรอ
ป๊าป๊าไม่สนใจ
เออ
ป๊าไม่สนใจ
เรายอมเหรอที่จะไปดองกับ
เออ
ถ้า
ปอบูมีอะไรไหมคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มันมากครับมันมาก
มาถึงหัวอกคนเป็นพ่อแล้วอะ
แต่น้องพ่อเหมือน
ไม่ไม่ไลฟ์
บ๊ายบายกล้องใช่ไหมโอเค
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ครับอ่ะถ่ายรูปนะครับเชิญครับถ่ายรูปเลยครับ
ไปครับ
เดี๋ยวรูป ตรงนี้เลยไหมครับหรือว่า